ออกแบบบ้านปั้นหยาสำหรับครอบครัวรุ่นใหม่ในงบก่อสร้างไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท ได้ไซส์ประมาณไหนไปดูกันนะครับ แบบบ้าน P สองหนึ่งเก้าเก้า แบบบ้านปั้นหยาชั้นเดียวสำหรับครอบครัวที่เพิ่งเริ่มต้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ งบประมาณในการก่อสร้างหนึ่งล้านห้าแสนบาท ภาพรวมของบ้านหลังนี้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางเมตร แบ่งภายในจัดออกเป็นห้องนอน สาม ห้อง ห้องน้ำ สอง ห้อง ห้องครัว แล้วก็ห้องโถง มีโซนกินข้าวได้ด้วย ที่สำคัญเลยมีที่จอดรถในตัว หนึ่ง คันครับ หลังคาบ้านหลังนี้นะครับ ในภาพจะเลือกใช้เป็นหลังคาสีน้ำเงินนะครับของ ซี แพ็ค โมเนีย และบริเวณลานจอดรถทางเจ้าของบ้านเลือกใช้เป็นหลังคาลอนคู่แทนหลังคาเมทัลชีทเพื่อลดเสียงดังตอนฝนตกของหลังคาเมทัลชีทแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าองศาหลังคาลอนคู่ถ้าน้อยขนาดนี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงในการรั่วซึม ซึ่งทางเจ้าของบ้านก็รับทราบเรียบร้อยแล้ว ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขนาดบ้านประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางเมตรนี้จะใช้งบก่อสร้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับและส่วนใหญ่ในการสร้างบ้านเราก็นิยมที่จะขอสินเชื่อธนาคาร บ้านหลังนี้หากใช้สินเชื่อธนาคารก็จะผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ดูคลิปจบแล้วกดหัวใจกดถูกใจกด save โพสด้วยนะครับ อยากให้ผมพูดเรื่องไหนคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย ติดต่อผมช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านตามข้อมูลโปรไฟล์ด้านบน bio นะครับ